สวัสดีค่ะ แอดมินห้องหวยยี่กีนะคะ เว็บรวย แอดฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ช่องรวยนะคะ คุณมี่พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ แล้วก็แอดฝากคอมเมนต์บอกไว้นิดนึงนะคะว่าคลิปนะคะแอดทำไวเกินไปไหมนะคะ พูดไวไปไหม แล้วก็เลื่อนไวเกินไปหรือเปล่านะคะ แอดจะได้แก้ไขให้ดีขึ้นนะคะ ฝากคอมเมนต์บอกไว้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถิติของวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ <coughs> เริ่มรอบที่ 59 รอบ 59 เข้านะคะ ฟัน 5 60 เข้านะคะ ฟัน 6 61 เข้านะคะ ฟัน 1 ในกลุ่มไม่เหงานะคะ รอบที่ 62 หลุด รอบที่ 63 เข้านะคะ ฟัน 0 แล้วก็เลข 9 มาด้วยนะคะ ก็ได้เด้ง รอบที่ 64 เข้านะคะ ฟัน 6 แล้วก็ 5 มาด้วยนะคะ แล้วก็เจาะ 63 นะคะ รอบที่ 65 เข้านะคะ ฟัน 5 แล้วก็ 4 มาด้วยนะคะ เด้ง รอบที่ 66 นะคะ หลุด รอบที่ 67 เข้านะคะ 8 มา รอบที่ 68 เข้านะคะ เด้ง 4 ฟัน 4 นะคะ แล้วก็เลข 3 มาด้วย รอบที่ 69 เข้านะคะ ฟัน 7 รอบที่ 70 เข้านะคะ ฟัน 8 7 มาด้วย รู้สึกว่าของวันนี้เดี๋ยวมันจะมีเปลี่ยนชุดนะคะ รอบที่ 71 เข้านะคะ ฟัน 2 รอบที่ 72 เข้า ฟัน 8 รอบที่ 72 อ๋อ อันนี้แอดแก้รอบนะคะ เพราะว่าผิดมารอบผิดมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ แอดชอบใส่รอบผิดตลอดเลยนะคะ มารู้ตัวช้ามาก ก็เข้านะคะ ฟัน 5 แต่ผลไม่ผิดนะคะ รอบที่ 73 เข้านะคะ 0 มา รอบที่ 74 เข้านะคะ ฟัน 2 รอบที่ 75 หลุด โอเค อันนี้ก็พักเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนชุดเป็นชุดเดียวเลย ก็พักนะคะ พี่ในกลุ่มเล่นเก่งมากนะคะ ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะคะ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์แอดไลน์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะคะว่า แอดพูดไวเกินไปไหมนะคะทำคลิปแบบมันไวเกินไปหรือเปล่านะคะ ฝาก คอมเมนต์บอกเอาไว้นิดนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ